สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยวันนี้ไปกันที่ตำนานทีมซาอุดิโปรลีกอย่างอัลนาสเซอร์คริสเตียโน่โรนัลโดกัปตันทีมชาติโปรตุเกสในวัย 38 ปีนะโดดเด่นเหลือเกินในปีปัจจุบันปี 2023 เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้เยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะล่าสุดลงเล่นในเกม AFC Champions League ให้อัลนาเซอร์ดวลกับเพอร์เซโปลิสทีมจากอิหร่านเนี่ยนะแล้วก็มีช็อตหนึ่งที่โรนัลโดเจอเตะ แล้วก็ล้มลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นจุดโทษแต่พอ CR7 ลุกขึ้นมาปั๊บก็ไปบอกผู้ตัดสินบอกเฮ้ยไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ได้โดนตัวเขาเลยเขาเสียหลักล้มลงไปเองก็เถียงกันไปเถียงกันมานะถือว่าเป็นสปิริตที่ดีของโรนัลโดจนผู้ตัดสินเนี่ยนะ ต้องเดินไปดูจอ VAR แล้วสุดท้ายก็ยกเลิกจุดโทษลูกนี้นั่นเองแล้วถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองแล้วก็เชื่อไปที่ VAR แล้วก็เชื่อไปที่โรนัลโดที่บอกว่าเฮ้ยไม่มีใครมาทำฟาวล์เขาเขาล้มลงไปเองนั่นเองนะโอ้โหเพื่อนร่วมทีมเอ่ยนะรวมไปถึงคู่ต่อสู้อย่างเปอร์เซโปลิสเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรชื่นชมในตัวโรนัลโดว่าเป็นผู้เล่นระดับโลกที่มีสปิริตสูงมากนะไม่ใช่ว่าจะมาพุ่งล้มเอาจุดโทษล้มไปเองเสียหลักไปเองก็บอกคู่ต่อสู้บอกผู้ตัดสินว่าเฮ้ยเปล่าไม่มีใครเตะเลยโดล้มของโดลงไปเองนะจบเกมเสมอไป 0-0 นะสำหรับเกมระหว่างอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียกับเพอร์เซโปลิสจากอิหร่านนั่นเองนะก็แบ่งแต้มกันไปในรอบแบ่งกลุ่มของ AFC Champions League นั่นเองนะจ๊ะเอานี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้นะแฟนคิดเห็นยังไงกับการกระทำครั้งนี้ของโรนัลโด้เจ๊ดำว่าน่ารักแล้วก็ถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมสปิริตที่ยอดเยี่ยมของ CR7 นั่นเองก็กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ